พี่อ้อค่ะ อยู่ที่นี้มาสิบปีสี่เดือน
ยี่สิบสี่ ปีกับ สิบเอ็ด เดือนของพี่ที่ทำอยู่ที่ ไอ พี นะคะจำได้แบบติดตาเลยคือวันแรกที่พี่มาทำงานที่นี่คือพี่ทำงานที่ตึกเก่าอยู่ที่อยู่ที่ถนนรามคำแหงฝ่ายบุคคลมาต้อนรับยิ้มแย้มทักทายพาไปแนะนำแต่ละแผนกแล้วเขาพาไปส่งที่แผนกที่เราจะไปทำงานด้วยใช่ไหมคะจากนั้นน้องๆเพื่อนๆรุ่นรุ่นเดียวกันบางทีก็รุ่นพี่เขาก็แนะนำ แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกันเองมากค่ะ
ทุกคนให้ความเป็นกันเองกับเรา เดินไปทางไหนทุกคนก็มีรอยยิ้มให้เราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ที่นี่ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับทุกวันที่เรามาทำงาน เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยมีคนคอยช่วยเหลือเราตลอด ตั้งแต่เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานค่ะทำให้เราเนี่ยมีความสุข ชีวิตประมาณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับบริษัท มาอยู่เนี่ยจน ห้าหกโมงเย็นเลยกว่าจะกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นบ้านหลังที่สองของเราจริงๆค่ะ ซึ่งก็ค่อนข้างผูกพันมากๆ
ถึงวันนี้ไม่แตกต่างกันเลยเหมือนเดิมทุกอย่างยิ่ง มีความเป็นกันเองเยอะเพื่อนๆร่วมงานพี่ๆอะค่ะเขาก็ให้ความช่วยเหลือจนเรามาอยู่ได้ทุกวันนี้การทำงานที่นี่พี่มองแล้วพี่ว่าพี่ไม่มีความกดดัน เป็นเพราะเรารักหรือว่ายังไงก็พี่ไม่รู้นะแต่ว่ามองแล้วคืออยากให้มาอยากจะมาทำงานอะส่วนเรื่องบรรยากาศในการทำงานตรงนี้คือบรรยากาศเขาน่าทำงานที่นี่อยู่แล้วเด็กรุ่นใหม่มันก็มาแบบหลายรุ่นกับอายุของเราคือมันก็ต่างกันเออแต่เขาก็โอเคเข้ากันได้บรรยากาศนี่โอเคหมดเลย
เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเอง การที่เราได้ทำงาน ได้ทำในสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่เลื่อนมาสามตำแหน่ง ทำให้พี่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วมันทำให้เราเนี่ยพัฒนาศักยภาพตัวเองเพิ่มมากขึ้น บุคลิกภาพดีขึ้นนะคะ ทักษะการคิด เราได้พัฒนาขึ้นทั้งหมด แล้วสิ่งเหล่านี้ที่เรานำมาใช้ในการทำงานที่ให้มันสำเร็จเนี่ย เราก็ยังเอาไปใช้กับครอบครัวได้ด้วยใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากขึ้น คือมันมากกว่าเงินเดือนที่เราได้รับ ที่เนี่ยดีนะ พ่อบ้านใจดีนะคะ เราสามารถเข้าถึงท่านอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็มาถามว่าสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเป็นกันเองดี ก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความสุขอะค่ะในการทำงาน
คนนั้นคือต้องเป็นคุณอุทัยค่ะ รักมากเป็นคนที่แบบถามความทุกข์สุขทุกอย่างของพี่เสมอต้นเสมอปลาย มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงในระดับผู้บริหารที่ดูแลเราทำให้เรายิ่งผูกพันได้โอกาสจากผู้บริหาร ให้เราได้ลองแบบ ไม่เรามาปรงเป็นผู้นำ ตรงนี้เหมือนว่าเขาไว้วางใจเราไม่เคยคิดเลยว่าที่จะเปลี่ยนเพื่อที่จะเปลี่ยนงานมีอยู่อย่างเดียวจะเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ก็คือ เกษียณหรือไม่ก็จบแล้วก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดแค่นั้นไปพักผ่อนแค่นั้นค่ะคือ มันไม่รู้จะแบบบรรยายยังไงล่ะจะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด แล้วพยายามปลูกฝังน้องๆเมื่อไหร่ที่พี่เกษียณก็คือน้องๆขอให้ทำแบบนี้ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณและรักมากค่ะ
พี่อยากบอกว่าพี่มีความภาคภูมิใจมากที่พี่เป็น คนในพีรู้สึกว่าตัวเองมี มีคุณค่าเพิ่มขึ้นแล้ววันนี้ พี่เนี่ย ในฐานะที่เป็นเป็นฝ่ายขายเนี่ยค่ะพี่ ยังนำภาพลักษณ์ของบริษัทที่ดีเนี่ยที่พี่เติบโตขึ้นมาเนี่ยค่ะออกไปบอกลูกค้าออกไปบอกภายนอกว่า สินค้าเราอ่ะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะ บริษัทเราอ่ะเป็นบริษัทที่ดีพนักงาน happy สินค้าดียิ่งทำยิ่งได้รับจริงๆค่ะ